เริ่มเนื้อหากันวันนี้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นเนื้อหาจากโทนี่ ร๊อบบินนะครับอ่าซึ่งโอป้าแปลเป็นภาษาไทยให้แล้วนะครับอ่ามีสี่เทคนิคมาให้ในค่ำคืนนี้ครับ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับ แต่เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ นี่คือประโยคที่แปลจากอังกฤษเป็นไทยแล้วของโทนี่ ร๊อบบินนะครับ มาจากหนังสือที่โทนี่ ร๊อบบินเขียนนะครับอ่าเพราะฉะนั้นโทนี่ ร๊อบบินนะครับ ก็เป็นโค้ชที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกนะครับ สิ่งนี้เองน่าจะช่วยพี่ได้นะครับ วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของสี่พลังที่แท้จริงนะครับ ที่ถ้ามนุษย์นะครับ มีสี่คีย์หลักนี้อยู่นะครับ ก็สามารถที่จะค้นหาตัวเองเพื่อจะไปสู่ความสำเร็จนะครับ หรือที่โทนี่ ร๊อบบินเรียกว่า ultimate success นะครับ ultimate นะครับ success นะครับ ถ้าว่าอังว่าอังกฤษบ่ชัดต้องขออภัย <laughs> มาณที่นี้นะครับ เงินกี่บาทก็มีค่าทุกเยี่ยมนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งแรกที่โทนี่ ร๊อบบินบอกนะครับ ในบรรดาสี่ข้อนะครับ ว่าเราควรจะมีคีย์หลักอะไรในชีวิตเรานะครับ เราถึงจะเป็นคนที่สำเร็จได้ นั่นก็คือส่วนผสมของคนสำเร็จนั่นเองครับ ข้อหนึ่ง รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรนะครับ สิ่งสำคัญโทนี่ ร๊อบบินบอกว่ามนุษย์ไม่สามารถเดินต่อไปข้างหน้าได้เลย และไม่สามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้เลย ถ้าเขานะครับไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร เออเขาไม่รู้เลยว่าตัวเองต้องการอะไรอยู่ในชีวิต อย่างเช่นอ่าอยากได้บ้านได้รถ แต่ก็ไม่รู้อีกว่าหลังจากได้บ้านได้รถ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขาที่เขาเรียกว่าไลฟ์สไตล์หรือคุณภาพชีวิต เราไม่รู้เลยว่าเราต้องการอะไร นี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดที่มนุษย์ต้องเจอนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ รู้ว่าเราต้องการอะไร นี่คือข้อหนึ่งนะครับ อันนี้แปลมาจากหนังสือของโทนี่ ร๊อบบินนะครับ ข้อสองนะครับ สิ่งที่โทนี่ ร๊อบบินบอกว่าทรงพลังที่สุดนะครับ ในการที่จะไปสู่การประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ก็คือ take action นะครับ เมื่อไหร่ที่เรา take action หรือลงมือทำนะครับ สิ่งนี้คือสิ่งที่ทรงพลังที่สุด ไม่ว่าจะเป็นนักขายระดับไหนนะครับ ระดับเริ่มต้น หรือระดับที่แบบเก่งเป็นนักขายระดับมือทองนะครับ สิ่งนะครับ แล้วเวลาที่เริ่มต้นนะครับ โทนี่ ร๊อบบินก็พูดเหมือนกับโค้ชท่านอื่นๆที่สอนโอป้ามานะครับ เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ แต่ดำดิ่งให้ลึกลงไปจากสิ่งที่เรามี เก็ตตรงนี้ไหมครับ หมายความว่าวันนี้พี่มีอะไรที่เป็นของดีในตัวพี่ ไม่จำเป็นต้องไปก๊อปปี้ใคร ไม่จำเป็นต้องแบบไปทำเหมือนใครครับ สิ่งที่พี่มีในตัวคืออะไรครับ เช่น พี่ทำกับข้าวเก่ง พี่ก็ออกมาไลฟ์สดหรือทำวิดีโอเกี่ยวกับการทำกับข้าว พี่ทำขนมเก่งนะครับ อย่างเช่นก็มีตัวแทนโอป้านะทำขนมอร่อยมากนะครับ น้องไก่ชลบุรีนะครับ นิพาพรพรมลา เดี๋ยววันหลังมีโอกาสเดี๋ยวจะชวนน้องไก่มาไลฟ์นะครับ ถ้าได้ไปชลบุรีนะครับ น้องเขาครับก็ขายครีมกับโอป้าอยู่ โอป้าก็เลยบอกว่า เฮ้ย ถ้าทำขนมอร่อยขนาดเนี้ย ก็ลองทำขายดูดิ เออ ลองทำขายดูนะ ไปไปมาทุกวันนี้น้องเขาทำขายนะครับ มีโลโก้ของตัวเองนะครับ แล้วแบบขายดีมาก นี่คือสิ่งที่แบบ คนคนหนึ่งนะครับ มนุษย์คนหนึ่ง จะให้มนุษย์คนหนึ่งแล้วก็มองเห็นมนุษย์คนหนึ่งมีความสุข ทุกวันนี้น้องไก่นะครับ เห็นค่าของเงินมาก เงินทุกบาทที่ขายขนมน่ะ หยอดคลังหมด เห็นไหมครับ เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆที่คุณมี น้องเขาอ่ะขายขนมขายอาหารอยู่ที่แบบโรงงานใช่ไหมครับ แล้วเราบอกว่าเฮ้ย ถ้าทำอร่อยก็ลองเอาออกมาขายดูดิ อ่ะ โพสต์เหมือนกับขายของออนไลน์เลย วันนี้นะครับ แม่ค้าออนไลน์จ๋า เราขายของออนไลน์อ่ะเป็นครีมใช่ไหมครับ เป็นอะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายครับ เราเอาความรู้เนี่ยมาแบบพัฒนาตัวเองให้มันแบบต่อยอด อย่างเช่นเราอยากจะขายหมูปิ้งเพิ่ม อยากจะขายขนม อยากจะขายผ้าทอ อยากจะขายประกันชีวิต เราก็ขายได้นะครับ แต่เราต้องประยุกต์ว่าในโลกออนไลน์เราจะใช้มาให้เกิดประโยชน์ยังไงนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องคนนี้นะครับ แล้วก็น้องเขาก็ประสบความสำเร็จในการขายขนม แล้วแบบน้องเขาก็ซาบซึ้งสำนึกรู้คุณในการที่แบบขายของได้นะครับ ของหนึ่งชิ้นนะครับ ที่เขาทำขึ้นมาจากหัวใจของเขา นั่นแหละครับ นั่นคือสิ่งที่เห็นว่าการลงมือทำจากสิ่งที่เรามีแม่งโคตรทรงพลัง ดีกว่าเราไปก๊อปปี้หรือไปตามใครแล้วมันไม่ทรงพลัง การโมเดลลิ่ง สิ่งที่เราได้ยินคำว่าการก๊อปปี้คนสำเร็จ หรือโมเดลลิ่งคนสำเร็จนะครับ ก็คือ เราก๊อปปี้คลื่นพลังงานและ mindset ของเขาครับ ไม่ใช่ไปก๊อปปี้แบบสมมติว่าเขาเป็นลักษณะสะบัดสะบิ้งก็ไปทำตามเขาทั้งที่เราไม่ใช่คนสะบัดสะบิ้งนะครับ หรือสมมติว่าเราจะไปแบบสมมตินะครับภาษาผู้หญิงนะครับ ถ้าเราจะไปแรดเหมือนเขาแต่เราเป็นคนเรียบร้อยได้หรือเปล่าครับไม่ได้นะครับ สุดท้ายนะครับพี่จะทำอะไรก็แล้วแต่บนโลกใบนี้ที่เรียกว่า take action ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นตัวเราครับเมื่อไหร่ที่เราเป็นตัวเราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับ ความสำเร็จมันเกิดแค่จุดนั้น อย่าคิดจะเป็นคนสำเร็จของใคร แต่ให้เป็นคนสำเร็จที่ตัวเองหลงไหล เมื่อไหร่ที่เราใช้ชีวิตบนความหลงไหลของผู้อื่น เท่ากับว่าเราเอาความฝันไปฝากไว้บนเท้าของผู้อื่น แต่เมื่อไหร่ที่เราใช้ชีวิตบนความฝันและบน passion ของตัวเอง มีความเป็นตัวเองสูง อย่าเป็นคนที่คนอื่น ชอบแล้วค่อยเป็นคนคนนั้นไม่เอา แต่เราจงเป็นคนที่ชอบ หรือเราชอบตัวเองอ่ะในสายตาคนอื่นจะดีกว่านะครับ สิ่งนั้นอ่ะจะทำให้คุณสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ได้ดีนะครับ ส่วนข้อสามนะครับ โทนี่ ร๊อบบินบอกว่าสิ่งสำคัญของมนุษย์ก็คือรักษาสภาวะที่สวยงาม หรือให้ความสำคัญนะครับกับการพัฒนาความรู้สึกของตัวเอง ให้ความสำคัญกับการพัฒนาความรู้สึกของตัวเองยังไงครับ คนที่เราแคร์ที่สุดนะครับ ก็คือตัวเราเอง วันนี้ครับเราต้องกลับมาถามตัวเองว่า เราสื่อสารอะไรกับตัวเองในแต่ละวัน เราชื่นชมตัวเองในแต่ละวันว่ายังไง เราพูดคุยกับตัวเองในแต่ละวันว่ายังไง เราบอกตัวเองว่าเราเป็นยังไงในวันนี้ เราประเมินตัวเองว่าอย่างไรในวันนี้ สิ่งที่เราสื่อสารนะครับ กับตัวเองไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ทั้งโดยที่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัว สิ่งนั้นล่ะครับ ก่อให้เกิดผลลัพธ์หรือการกระทำจากภายนอก สมมุติว่าเราบอกว่าเราไม่เก่ง เราไม่ไม่เราแบบเราไม่เก่ง เรามาทีหลัง เราไม่เป็นอะไรเลย เราแก่ เราไม่สวยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับ มันก็จะทำให้เราไม่เก่ง การสื่อสารนะครับมีผล เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่โทนี่ ร๊อบบินบอกนะครับ ให้เราคุมสภาวะจากโลกภายในให้ดีนะครับ คือการคิดบวก หรือการสื่อสารทางบวก ใช้คำพูดที่เป็นบวก หรือใช้ affirmation ที่เป็นบวก เช่น ฉันเก่ง ฉันโคตรโชคดี ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันร่ำรวย เงี้ย แบบแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่สี่นะครับ พัฒนาความยืดหยุ่นของตัวเองในเรื่องของวิธีการนะครับ วันนี้นะครับ เวลาที่คนหนึ่งคนนะครับ จะไปต่างจังหวัดนะครับ สมมติว่าโอป้าจะไปจังหวัดเลยนะครับ จังหวัดเลยเนี่ยมีทางลัดไปหลายอย่างมากเลยนะครับ หรือจะไปเพชรบูรณ์เงี้ย ก็มีทางลัดไปหลายหลายทางมากเลยนะครับ เช่น จะผ่านทางหนองบัวลำพูก็ได้ จะผ่านทางจังหวัดเลยก็ได้นะครับ สิ่งนี้นะครับสำคัญมาก ถ้าวันนี้เราไม่ยืดหยุ่นในวิธีการนะครับ สมมุติว่าวันนี้คุณมีแค่แผนการเดียวในการที่จะไป สู่เป้าหมายนะครับ เราจำเป็นต้องมีแผน A แผน B แผน C เช่น ถ้าวันนี้เราไปเส้นทางนี้อาจจะรถติด เราอาจจะต้องขึ้นทางด่วน ถ้าเราขึ้นทางด่วนหรือทางธรรมดามันรถติดต่างๆ เราก็อาจจะเปลี่ยนใจต้องขึ้น บี ที เอส ทำยังไงก็ได้ให้คุณเคลื่อนที่ไปข้างหน้า นี่คือวิธีการที่ยืดหยุ่นในสไตล์โทนี่ ร๊อบบินนะครับ ไม่สำคัญว่าคุณไปโดย บี ที เอส ไปทางด่วนหรือไปทางธรรมดานะครับ แต่สำคัญที่ว่าคุณได้เคลื่อนไปข้างหน้าหรือเปล่า คุณดีขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ถ้าวันนี้คุณพัฒนาตัวเองนะครับ ดีขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่า สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ คุณแม่งเก่งขึ้น สามร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ งงไหม ดีขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พัฒนาตัวเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วพอครบ สามร้อยหกสิบห้า อ่า ห้าวันนะครับ คุณจะกลายเป็นคนที่แบบ สามร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แม่งโคตรเจ๋งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้ในเรื่องของการฝึกฝนตัวเองสำคัญมาก เรานะครับทุกคน คือเมล็ดพันธุ์ หนึ่งเมล็ดพันธุ์ และเราทุกคนนะครับ ก็ เป็นต้นไม้ที่เติบโต วันนี้ถ้าอยากให้ต้นไม้เติบโตและแข็งแรง เราต้องหมั่นรดน้ำพรวนดิน เพราะฉะนั้นความสำเร็จก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าเราอ่ะไปเร่งรีบเกินไปกับเมล็ดพันธุ์นะครับ อยากให้มันโตเร็วๆ แล้วเราแบบใส่ปุ๋ยเยอะๆนะครับ แล้วเราก็แบบรดน้ำเยอะเกินไปนะครับ มันก็จะทำให้ เอ่อ รดน้ำเยอะเกินไป ใส่ปุ๋ยเยอะเกินไป ทำให้เมล็ดพันธุ์เน่า พอเมล็ดพันธุ์เน่าเกิดอะไรขึ้นครับ ต้นไม้ไม่สามารถโตเต็มที่หรือใบเหลืองใบเหี่ยว วันนี้เราก็เหมือนต้นไม้ครับ อยากเติบโตใช่ไหมครับ เราจำเป็นต้องรดน้ำพรวนดิน การรดน้ำพรวนดินคือการแบบ ปรับเปลี่ยนวิธีการเสมอหรือเรียนรู้เพิ่มเติมขึ้นมาเสมอ อย่าลืมว่าต้นไม้ที่เติบโตมาจากรากลึกที่แข็งแรง แล้วรากลึกที่แข็งแรงมาจากอะไรครับ มาจากพื้นฐานความรู้ของคุณ ปฏิเสธไม่ได้ครับ แม่ค้าออนไลน์จ๋า เมื่อเราอยากเติบโตในโลกของออนไลน์ หรือแม้แต่คุณจะเอาความรู้ไปใช้ในธุรกิจคุณหรือในออฟไลน์นะครับ คุณจำเป็นต้องเติบโตแบบนั้นเลย เติบโตจากสิ่งที่คุณมีอยู่ และเสริมมันด้วยความรู้ที่ทรงพลังจากบุคคลท่านใดก็ตามที่อาจจะเป็นโค้ชเป็นครูในโลกออนไลน์ รักใครชอบใครนะครับ ก็ได้แต่อย่าลืมรักตัวเอง อย่าลืมศรัทธาในตัวเองนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ พี่แมวนะครับอ่ะพี่แมวนะพี่เก๋พี่จุ๋มนะครับอ่าฉากสวยนะครับ วันนี้โอป้าก็อยู่อเมริกานะครับ <laughs> อยู่อเมริกานะครับ ไม่ใช่อเมริกาสินนะครับอ่าเราสวมกันเป็นทุกวินาทีนะครับ <laughs> ในช่วงอย่าลืมนะครับ ในช่วง สิบแปดถึงยี่สิบหก นะครับ โอป้าไปเวียดนามอาจจะมีไลฟ์สดได้บางวันนะครับแล้ววันไหนที่โอป้าไม่ได้มาไม่ต้องตกใจนะครับ โอป้าสอนอยู่ในคอร์สนะครับ ตอนนี้โอป้าก็ สอนแบรนด์อลิชาด้วยนะครับ แล้วก็ consult แบรนด์หงไทยนะครับ แล้วก็แบรนด์ร้านอาหารอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้เราก็เป็นวิทยากรด้วย consult ด้วยนะครับ มีหลายคนถามนะครับว่าโอป้าสรุปมึงขายออนไลน์หรือมึงเป็นอะไรกันแน่นะครับ <laughs> ก็เลยเดี๋ยวจะบอกให้เข้าใจนะครับ โอป้าก็เป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วยนะครับ ขายครีมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีลิปสติกขายนะครับ แล้วก็เป็นโค้ชด้วยนะครับ โค้ชเนี่ยก็ train ทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับก็ <laughs> หลายอย่างนะครับ เป็นวิทยากรด้วย แล้วก็เป็นรับ consult แบรนด์ด้วยนะครับ หรือเจ้าของธุรกิจได้หมดนะครับ ในการวางโครงสร้างการตลาดอะไรเงี้ยได้หมดครับ โอป้าทำเป็นนะครับ เพราะว่าโอป้าจบบริหารมานะครับ แล้วก็โอป้ามั่นใจมากๆครับว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในองค์กรแต่ละองค์กรที่กำลัง จ้างโอป้ามาตอนนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงหน่วยงานราชการด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนเลย รวมถึงประธานหอการค้าผู้ว่าราชการนะครับ Lazada หรือหน่วยงานไหนก็แล้วแต่ และรวมถึงพรุ่งนี้ก็เป็นวิทยากรให้โรงเรียนสตรีราชิโนทิศด้วยนะครับ ต้องขอบคุณทุกหน่วยงาน ขอบคุณเจ้าของธุรกิจ ขอบคุณเจ้าของแบรนด์นะครับ ที่ให้โอกาสโอป้าอีสานนะครับ ได้เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ตัวแทนของท่านหรือประชากรนะครับ ในจังหวัดอุดรนะครับ อย่างโอป้าก็ได้มีโอกาสนะครับ ไปร่วมนะครับ ที่จะพัฒนาเศรษฐกิจให้ยั่งยืนของจังหวัดอุดรนะครับ ชาวบ้านแต่ละคนนะครับ เขาต้องการความรู้ต้องการคนใส่ใจนะครับ นี่คือในเรื่องของจิตอาสาที่โอป้าทำนะครับ วันที่โอป้าไปกับหน่วยงานราชการนะครับ โอป้าเป็นจิตอาสานะครับอืมเป็นจิตอาสาก็คือเป็นเป็นไอดอลอุดรนะครับ ที่จะไปช่วยนะครับ ให้กับชาวบ้านนะครับ หรือชุมชนนะครับ เขามีความรู้ในโลกออนไลน์นะครับ วันนี้ถ้าคุณมีของดีแต่คุณเก็บไว้มันเหมือนน้ำเน่าครับ เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะใครที่ออกมาสร้างตัวตนในโลกออนไลน์นะครับ วันนี้คุณมีอะไร แล้วคุณมีเป้าหมายอะไรนะครับ ออกมาฟันธงนะครับ ออกมาให้คู่คนนะครับ ยิ่งคุณเก็บมันยิ่งเน่านะครับ ยิ่งคุณเอาออกมานะครับ คุณยิ่งช่วยปลูกต้นกล้าเยอะๆ ถ้าในวันนี้นะครับ ประเทศไทยนะครับ มีบุคคลที่แบบประสบความสำเร็จและและบุคลากรในประเทศไทยมีรายได้เยอะขึ้นนะครับ ประเทศเราจะสวยงามมากเลยนะครับ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ทางการเมืองจะเป็นอย่างไร แต่เราหนึ่งคนนะครับ ก็มีส่วนช่วยให้เศรษฐกิจของจังหวัดหรือประเทศเนี่ยเติบโตได้นะครับ อ่า นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ <laughs> เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว <laughs> นะครับ น่ารักนะครับ Apple นะครับ ใช่แล้วครับ โอป้าก็ยินดีที่จะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับ เพราะโอป้านะครับ ก็เป็นวิสัยทัศน์แบบนี้จริงๆนะครับ ถ้าเรามีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนกับตัวเองนะครับ มันจะทำให้เราอ่ะ ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไรนะครับ เราจะเกาะในเป้าหมายนั้น แบบแน่นมากนะครับ แล้วก็ชัดเจนกับเป้าหมายเสมอ รวมถึงการลงมือทำเมื่อเราเป้าหมายชัดเจนนะครับ ก็จะทำให้เราอ่ะเกาะเป้าหมายได้แน่นๆ แล้วก็แบบลงมือทำได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ สิ่งสำคัญนะครับ นอกจากเรื่องเป้าหมายเราก็ต้องมี passion อันนี้เสริมให้นะครับ เราต้องมี passion ด้วยนะครับ passion ก็คือความหลงใหลครับ คุณสามารถใช้ชีวิตอยู่กับครีมของคุณ กับการขายออนไลน์ กับสิ่งที่คุณทำน่ะ ได้เกินวันละ ห้าหก ชั่วโมง แปด ชั่วโมงหรือเปล่า ถ้าคุณทำอย่างนั้นได้นั่นแหละครับ เรียกว่าความหลงใหล คุณไม่ได้รู้สึกบังคับ ถูกบังคับที่ต้องออกมาไลฟ์สด ออกมาทำวิดีโอ ออกมาสอนผู้คน หรือแบบรู้สึกว่าจะต้องมานั่งเรียนอะไรวะ ทำไมกูต้องนั่งเรียนวะ มีหลายคนครับที่ไม่เข้าใจว่าทำไมกูต้องตั้งใจเรียน ทำไมกูต้องนั่งเรียนความรู้วะ กูก็แค่โพสต์ขายไป มันไม่จบแค่นั้นครับ ในวันนี้นะครับ ปฏิเสธไม่ได้ครับ มืออาชีพนะครับ จะได้อยู่ในโลกออนไลน์ เมื่อไหร่ที่คุณเก่งในเรื่องการทำคอนเทนต์ การสร้างตัวตน หรือแบบธุรกิจในโลกออนไลน์ คุณรู้แนวโน้มเป็นอย่างไรนะครับ คุณตามกระแสโลกทันนั่นแหละครับ ธุรกิจไหนที่ไม่ทำออนไลน์นะครับ จะล่มสลายภายใน ห้า ปี เป็นเรื่องจริงของบิลเกตครับ ธนาคารปิดตัวไปเยอะ วันนี้จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราทำอะไรอะไรได้เพิ่มเติมในโลกออนไลน์ เช่น พี่ขายหมูปิ้งใช่ไหมครับ พี่อาจจะเอาหมูปิ้งมาขึ้นสู่โลกออนไลน์ เช่นใช้ ไลน์ แอดเพิ่มไงครับ ยกตัวอย่างธุรกิจออนไลน์ที่ขึ้นออนไลน์แล้วแบบโคตรรวยนะครับ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ครูอ้อยนะครับ ลูกศิษย์ในคลาสเดียวกับของโอป้า โอป้าก็เรียนเข็มทิศชีวิต สวัสดีนะคะพี่เพลงนะครับอ่ะ อย่างเช่น เจ คิว ปูมานึ่งนะครับ ก็เป็นกรณีที่น่าศึกษานะครับ เขานะครับมีแค่ตึกตึกเดียวนะครับ ที่แบบ นึ่งปูนะครับ นึ่งปูนู่นนี่นั่นทำน้ำจิ้มอะไรต่างๆนานานะครับ แต่เขาขายเพจ Facebook ครับ แล้วก็มี ไลน์ แอด แล้วก็มีคนไปส่งนี่นะครับ เจ คิว ปูมานึ่งนะครับ ทำรายได้แม่ปีละแปดร้อยล้านนะครับ คือแบบรวยโคตรโลกสะเทือนนะครับ ในวันนั้นนะครับ ปูนะครับ มีปัญหาแบบ เฮ้ย มัน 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 มันเยอะเกินไปแล้วมันจะเน่าจะเสีย เขาก็เลยเอามานึ่ง แล้วก็เอาไปขายที่ทำงาน กลับว่าขายดี เปรียบกับอะไรรู้ไหมครับ ใครบางคนคิดว่าเรื่องราวของเราอ่ะ เป็นปัญหา ใครบางคนคิดว่าเรื่องราวของเราอ่ะ มันแย่ มันเน่า มันเป็นแบบ มันไม่ดีอ่ะ ชีวิตฉัน ฉันไม่ควรเอาออกชีวิตฉันออกมาขายหรอกโอป้า แต่จริงๆแล้วรู้ไหมครับพี่ๆชีวิตของเราอ่ะมีมูลค่ามากที่สุดเลย ชีวิตของ เจ คิว ปูมานึ่งเช่นเดียวกัน ใครจะรู้ว่าคุณอ่ะกำลัง บางคนบอกว่าปัญหาของเราคือขี้ จริงๆนะครับ ปัญหาของเราไม่ใช่ขี้ ปัญหาของเราบางทีอาจจะเป็นขุมทรัพย์ทองคำที่ทำให้คุณน่ะออกมาสร้างตัวตนในโลกออนไลน์สำเร็จก็ได้นะครับ อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะจบเนื้อหาของโทนี่ โรบิน สี่ข้อไว้เพียงเท่านี้ แล้วก็แนวคิด แล้วก็แนวสร้างแรงบันดาลใจจากโอป้าอีสานนะครับ อ่า ลืมบอกสุดท้ายนะครับ วันที่ สิบส สิบสี่ สิบห้า นะครับสำหรับเนื่องจากเป็นเทศกาลแห่งความรักนะครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ พี่ๆท่านใดนะครับที่อยากจะเรียนคอร์สออนไลน์นะครับโอป้าลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคอร์สนะครับอ่าอ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคอร์สนะครับ อย่างเช่นแหกหัวรวยนะครับ เจ็ดเก้าศูนย์ คุณก็หารสองไปเลยนะครับ แล้วก็เจ็ดแหกหัวรวยนะครับ ปกติเฉพาะ สาม วันนี้เท่านั้นนะครับ เป็นการตอบแทนนะครับ คืนกำไรสู่พี่ๆนะครับ แหกหัวรวยปกติ เจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับ ท่านที่จะเรียนนะครับ เฉพาะ สาม วันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ เจ็ดร้อยเก้าสิบ คุณก็หารสองไปเลยนะครับ รวมถึงคอร์สสร้างตัวตนนะครับ ปกติ สามพันเก้าร้อย หารสองแล้วนะครับ ก็ประมาณพันกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็คอร์สปลดล็อกการไลฟ์นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หารสอง ก็เหลือประมาณพันบาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนนะครับสำหรับคอร์ส Infinity Infinity U นะครับที่เปิดล่าสุดนะครับ ก็ปกตินะเดือนนี้ หกพันเก้าร้อย ใช่ไหมครับ แต่ถ้าใครสมัครเฉพาะ สาม วันนี้นะครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ Infinity U นะครับคือครบสูตรทุกอย่างของแม่ค้าออนไลน์ที่ต้องใช้นะครับ ถ้าคุณแบบขี้เกียจเรียนหลายคอร์สคุณจบในคอร์สนี้คอร์สเดียวได้ครับ ปกติ หกพันเก้าร้อย จ่ายแค่ ห้าพันเก้าร้อย นะครับ มัดจำ สองพัน ได้เข้าเรียนเลย และใครสมัครในช่วงนี้นะครับ แถมคอร์สแหกหัวรวยให้ด้วยนะครับอ่าแต่สำหรับบางท่านนะครับที่เรียนแหกหัวรวยอยู่แล้วนะครับ เราจะแถมคอร์สอื่นให้นะครับ เช่น คอร์สสร้างตัวตนเพิ่มเติมไปให้นะครับ ถ้าใครที่ไม่มีแหกหัวรวยนะครับ ก็เราจะแถมแหกหัวรวยไป แต่ถ้าใครมีแหกหัวรวยอยู่แล้ว เราจะแถมคอร์สสร้างตัวตนให้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ ก็รับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไปนะครับ และ Infinity U นะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ด้วยนะครับ คอร์สนี้นะครับ คือถ้าใครไม่สั่นสะเทือนกับ Infinity U นะครับ ให้เตะเลยนะครับ คือเนื้อหาโคตรละเอียดนะครับ ไม่แพ้โค้ชระดับประเทศนะครับ เพราะโอป้าก็จะเป็นโค้ชระดับประเทศนะครับ ในปีนี้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้นะครับ อ่า มั่นใจอย่างนั้นนะครับ ถูกต้องนะครับ อ่ะ เดี๋ยวโอป้าจะต้องขอตัวไป train แบรนด์อาริชาแล้วนะครับ มีนัดตอนทุ่มหนึ่งนะครับ โอเค วันนี้ฝากคอร์สดีๆ แล้วก็ฝากเนื้อหาดีๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวบินกลับเมืองไทยก่อน